เคาะโปรโมชั่นกับ Nissan TKF ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเฮงเฮงรวยรวยๆ และเทศกาลวาเลนไทน์ เดือนนี้นะครับสำหรับกุมภาพันธ์เคาะโปรโมชั่น ต่อเนื่องจากเดือนมกราคม หกเก้า มาสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับไฮไลท์จริงๆของนิสสันแคมเปญดีๆ เดี๋ยวผมต้องไปตัวเด็ดก่อนนะครับ รุ่นเด็ดโปรโมชั่นกับ Nissan Serena e-Power Nissan Serena e-Power นะครับเดือนนี้แคมเปญพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าค่อนข้างตอบรับในรถรุ่นนี้มากเพราะเหมาะเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวตอบโจทย์ทุกการใช้งานฟังก์ชัน ให้ทั้งอัตราเร่ง และก็ความประหยัดน้ำมันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับสำหรับลูกค้า First ของ Nissan Leasing เนี่ยก็ยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ หรือลูกค้าต้องการแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเข้ามาที่ Nissan TKF นะครับ เรามีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะครับ ลองมาสัมผัสรถคันจริง พร้อมดูว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ายังดีต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ ลูกค้าให้การตอบรับดีสุดๆนะครับสำหรับคันที่สองนะครับก็เป็น Nissan Serena S Hybrid นะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ยแคมเปญพิเศษสำหรับนิติบุคคลเนี่ยรับส่วนลดพิเศษ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ จากราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รับไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับนิติบุคคลแล้วก็ยังฟรีเซฟเซฟให้ หรือลูกค้าบุคคลทั่วไปนะครับ ก็รับแคมเปญพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน แล้วก็ยังได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ ลองเข้ามาสัมผัสเซเรน่าทั้งสองรุ่น สอง แบบได้ที่ Nissan TKF แล้วอีกรุ่นนะครับพลาดไม่ได้เลยในรุ่น e-Power เช่นเดียวกัน อันนั้นก็คือ Nissan Kicks e-Power ซึ่งเป็นกระแสร้อนแรงในตอนนี้เช่นเดียวกันฮะกับแคมเปญโปรโมชั่น ส่วนลดพิเศษสุดๆนะครับ ในรุ่น วี แอล เนี่ยรับไปเลยนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน และก็รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับในรุ่น Nissan Kicks e-Power วี แอล รถเหลือจำนวนจำกัดนะครับ รถเหลือไม่มากแล้ว แต่ Kicks e-Power เนี่ยถ้าเป็นในรุ่น Autech เนี่ยลูกค้าก็ยังได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ ที่เป็นเจ้าของรถยนต์นิสสันรับเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จัดสัญญาเช่าซื้อกับนิสสันลิสซิ่งเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทในรุ่น Kicks Autech แล้วก็ Kicks E นะครับ กระแสอีกคันหนึ่งสำหรับ Nissan X-Trail e-Power คันนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ Nissan Leasing นะครับ Nissan X-Trail e-Power ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานให้ทั้งอัตราเร่งที่ดีและก็ความประหยัด คันนี้เทคโนโลยีมาพร้อมกับความจัดเต็มเลยในรุ่น X-Trail ลูกค้าสนใจนะครับ Nissan TKF มีรถให้ทดลองขับกับคุณลูกค้าที่ต้องการทดลองขับ แล้วก็น้องใหม่ของเราที่เพิ่งจะมาใหม่ตอนนี้ก็เป็น Nissan Almera นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบหก คันนี้ภายในเนี่ยปรับตกแต่งโทนสีออกมาใหม่นะครับ คอนโซลจากเดิมที่เป็นเทาฟ้า ปัจจุบันนี้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ยังเดินด้ายแดงส้มนะครับ ตัดมาให้ดูความลุคสปอร์ตดูโดดเด่นเพิ่มขึ้น คันนี้นะครับอดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับ Nissan Leasing ก็ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Nissan Almera เอ็ม วาย ยี่สิบหก คันนี้นะครับ รถ test drive ก็มีรองรับคุณลูกค้าแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในรุ่นกระบะนะครับก็จะเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ หรือลูกค้ามองในรุ่นประหยัดเราก็จะมี King Cab Caliber หรือ Double Cab Caliber ในรุ่น เอส แอล นะครับ เป็นกระบะยกสูงในรุ่นประหยัด โปรโมชั่นนะครับ สามารถดาวน์ต่ำที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แคมเปญโดยรวมของ Nissan Leasing กับ Nissan ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ถ้าลูกค้ามองว่าลูกค้าอยากจะใช้เงินดาวน์ต่ำเราก็เริ่มต้นดาวที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการผ่อนแบบประหยัด เราก็จะมีแคมเปญ Easy Pay นะครับสำหรับช่วยลูกค้าที่ว่าดาวต่ำนะครับ แล้วก็ผ่อนได้ถูกในช่วงแรกนะครับ เพื่อรองรับในอนาคตทำให้ลูกค้าได้ผ่อนสบายขึ้นนะครับ Nissan TKF เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ ที่นอกเหนือจากที่ผมบอกไปตรงนี้นะ ลูกค้าลองเข้ามาติดต่อที่ฝ่ายขายนะครับ เรามีรถ test drive ให้ลูกค้าทุกรุ่นทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น Nissan Kicks Nissan Serena ทั้ง e-Power และก็ S Hybrid Nissan Navara ก็มีให้ลูกค้าได้ทดลองขับ แล้วก็ Almera เอ็ม วาย ยี่สิบหก เนี่ยเราก็มีให้ลูกค้าทดลองขับเช่นเดียวกัน สนใจนะลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายขายนะครับ เข้ามา test drive ก่อนทุกรุ่นที่ลูกค้าสนใจ เราพร้อมตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันเงื่อนไขของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดาวน์ต่ำผ่อนยาว หรือต้องการแคมเปญพิเศษดอกเบี้ย พิเศษสุดๆ นอกจากที่ผมบอกลูกค้าไปในในการเคาะโปรโมชั่นครั้งนี้แล้วครับ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะครับ ไว้สำหรับให้ลูกค้ามาทดลองขับตัดสินใจรับไปเลยเงื่อนไขพิเศษที่เราจัดเตรียมไว้ให้ ทุกรุ่นทุกแบบนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเรามีให้ลูกค้าครบเลยนะครับ ที เค เอฟ นะครับ ตกแต่ง ให้ลูกค้าครบแบบพิถีพิถันนะครับ มีห้องแอร์ ติดฟิล์มปลอดฝุ่น มีศูนย์พ่นกันสนิมนะครับ ให้ลูกค้ามีศูนย์บอดี้ ศูนย์ดูแลรถครบวงจรหมดเลยที่ Nissan TKF นี่พร้อมตอบโจทย์ให้กับลูกค้า แล้วก็ผมขอวนกลับไปตรงแคมเปญให้กับลูกค้าอีกนิดนึงนะครับสำหรับ Nissan Leasing เนี่ยแคมเปญข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยถ้าจัดกับ Nissan Leasing นะครับเรายังมีเงินสนับสนุนให้กับลูกค้าอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจที่ Nissan TKF เนี่ยเดี๋ยวผมขอฝากเบอร์ไว้นิดนะครับ ก็เบอร์ติดต่อของเรานะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามถึงสี่นะครับแล้วก็ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์สอง ติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายขายนะครับ นัดหมายทดลองขับ หรือสอบถามราคารายละเอียดโปรโมชั่น รายละเอียดการใช้งานของตัวรถ โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่รอตอบรับบริการคุณลูกค้าทุกโจทย์ทุกเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์อันนี้นะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ โปรโมชั่นในเดือนต่อไป ของเดือนหน้ามีอะไรเราจะกลับมาบอกคุณลูกค้าอีกทีในรายการเคาะโปรโมชั่นนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ ในเดือนถัดไปเราจะมาเคาะโปรโมชั่นทุกๆต้นเดือนให้กับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับ Nissan TKF